ชอบแบบประสบอุบัติเหตุบ่อยๆอย่างเช่นการเอานิ้วก้อยเตะขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ก็จะเป็นเหมือนกับตัวซินเดอเรลล่าใช่ไหม
ใช่ใช่เดินอยู่ดีๆก็เตะ
อะไรอย่างนั้นเป็นแบบเจ้าหญิงเด๋อ
ใช่ค่ะ ประทับใจในความแกล้งแล้วเขาสามารถแกล้งหนูได้ชนะตลอดหนูไม่เคยชนะเขาเลยใช่ ลาพันเซลค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูอยากลองเอาผมไปโหนราว
ผมเป็นเช็คได้ไหมผมอยากตัวเขียวบ้างครับ สวัสดีครับผมแบงค์ทิติมหาวิภารักษ์นะครับจากโปรเจกต์ My Sassy Princess ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิญเอิญฟาติมาเดอะสไตล์นะคะ จากโปรเจกต์ My Sassy Princess ตอน Cinderella ค่ะ
เกี่ยวกับตัวเอิญเลยครับให้เอิญเป็นคนพูด
<laughs> ก็จะเป็นธีมของเจ้าหญิง ยุค 2022 ค่ะ ใช่ก็จะแตกต่างจากเจ้าหญิงในนิยายหรือว่าในนิทานที่เราเคยได้ยินมา ที่เขาจะเป็นเจ้าหญิงที่เรียบร้อยรอความช่วยเหลือจากเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในยุคนี้เจ้าหญิง 2022 ก็จะออกตามล่าหาเจ้าชาย แล้วก็หารองเท้าแก้วสวมเองค่ะ
คือจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายรุก ใช่ไหมเราเปลี่ยนมันรุกบ้าง
แต่ไม่ได้ลุกแบบนั้นนะคะ แต่ว่า
ไม่รู้แบบน่ากลัว
ใช่ แต่เขาแค่มีเป้าหมายแล้วก็มีความฝันของเขาเฉยๆค่ะ ก็สำหรับหนูกับซินนะคะอย่างแรกเลยที่ต่างก็คือเรื่องฐานะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเคยรวยมาก่อน แล้วเขาก็ตกดิ่งลงมาสุดเลยค่ะจนเลยค่ะใช่สิ่งที่เหมือนกันก็จะมีความเด๋อดากากัดความซ่าความซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคล้ายๆกันค่ะ
ชอบแบบประสบอุบัติเหตุบ่อยๆอย่างเช่นการเอานิ้วก้อยเตะขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ก็จะเป็นเหมือนกับตัวซินเดอเรลล่าใช่ไหม
ใช่ใช่เดินอยู่ดีๆก็เตะ
อะไรอย่างนั้นเป็นแบบเจ้าหญิงเด๋อๆตัวผมก็รับบทเป็นภูผาครับสิ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือความรวยครับผมเพราะในเรื่องเนี่ยภูผารวยประมาณ10,000
ใช่ค่ะ
กว่าล้านครอบครัวทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกผลไม้ทั้งแปรรูปแล้วก็ผลไม้สด ซึ่งมันก็แตกต่างผมก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการจูนว่าเอ๊ะคนรวยเขาใช้เงินกันยังไงหรือว่ามีวิธีการคิดการพูดยังไง อะไรอย่างนี้ก็ ค่อนข้างยากเหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่เคยรวยขนาดนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็รวยแล้ว
ยังหมื่นล้านก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ ครับผมแต่ว่าก็จะมีสิ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือเรื่องของการชอบเอาชนะอะไรกันครับเหมือนว่ามีความอยากเอาชนะอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะ
<laughs>
ทำให้เป้าหมายที่วางไว้มันประสบความสำเร็จให้ได้ด้วยตัวของเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีความที่จะต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองค่อนข้างเยอะในตัวภูผาอะไรเงี้ยซึ่งในบาง part ในชีวิตของผมก็จะมีแบบนั้นเหมือนกัน
ความยากและความท้าทายคือมันท้าทายสำหรับหนูมากเพราะว่าหนึ่งเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะของการแสดงของหนูใช่ค่ะก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับมันก็เลยต้องมาเรียนรู้ในกองเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าซีนที่อาจจะต้องเข้ากับพี่ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าหนูจะกลัวทำเขาเสียเวลาอะไรเงี้ยก็ต้องแบบนั่งจูนตัวเองว่าแบบเอ้ยเราอย่าเอาสมาธิไปเสียตรงนั้นเราต้องแบบโฟกัสกับบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่า part ไหนในของตัวเองยากสุด
part ที่คิดว่ายากที่สุดก็คือซีนร้องไห้ค่ะใช่คือตอนแรกหนูจะชอบกลัวซีนร้องไห้เพราะว่าสมาธิไม่ค่อยมีใช่เป็นคนสมาธิสั้น <laughs> ก็เลยจะกลัวซีนร้องไห้ค่ะแต่พอเอาไปเอามาเหมือนเราเริ่มอินใน character เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบ
จูนติดง่าย
ใช่ ไม่ต้องแบบพยายามค่ะ
แต่อยากให้เห็นมากนะครับในซีนดราม่าของตัวเอิญเอิญทรงพลังมาก ความยากมันคือเรื่องของการที่เราจะต้องมีความรับผิดชอบใน part หน้าที่การงานของตัวภูเพิ่มขึ้นเพราะว่าการที่เราจะสามารถมาเป็นทายาทของบริษัทที่มีเงินหมุนเวียนเป็นหมื่นล้านอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการไปทำแบบ research ว่าสิ่งที่เขาจะต้องจัดการแล้วมันมีอะไรบ้างหรือว่าวิธีการในการที่จะคุมคนให้อยู่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ detail เล็กๆน้อยๆที่เราก็อาจจะต้องแบบไปหามาเองเพื่อปรับเข้ากับ character เรา ผมประทับใจในเรื่องความตั้งใจครับในการมีความรับผิดชอบต่องานเพราะว่าเอิญจะเป็นคนที่ทำการบ้านมาละเอียดเตรียมตัวมาดีอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกประทับใจในส่วนนี้ครับผม แค่นั้นเลยนะครับแค่อย่างเดียวเลยนะครับเราเล่นเราเล่น
หนูประทับใจในตัวพี่แบงค์ตรงที่เป็นกันเองมากๆค่ะประทับใจในความแกล้งแล้วเขาสามารถแกล้งหนูได้ชนะตลอดหนูไม่เคยชนะเขาเลยใช่ ลาพันเซลค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูอยากลองเอาผมไปโหนราว
อยากผมยาวงี้หรอ
ใช่แล้วก็แบบสามารถแบบโหนไปไหนก็ได้
อันนั้นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าไม่น่าใช่ลาพันเซลนะ ผมเป็นเชคได้ไหมก็เชคก็เป็นเหมือนแบบเจ้าชายของฟิโอน่าปะ
อ๋อแบบตัวเขียว
ใช่ผมอยากตัวเขียวมั้งครับอยากสู้กับมังกรอยากขี่มังกรครับ อย่างแรกเลยครับจะได้ความสนุกเพลิดเพลิน <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นแบบ basic
อื ม
ไม่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะมีความสอดแทรกใน part ของแต่ละ character แต่ละตัวละครที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวซินเนี่ยที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงต้องหาออกไปตามหาเจ้าชายที่มีนิสัยรวยจริงๆแล้วเนี่ยซินไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจแล้วอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วไปหาผู้ชายจับผู้ชายรวยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเขาก็มีความฝันของเขาแล้วก็ทำงานหาเงินเพื่อที่จะมาใช้หนี้ที่มีอยู่ที่บ้านถูกไหมเพราะว่าหลังจากที่ชีวิตเขาพลิกผันมาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายเราก็จะได้เห็นความเป็น girl power ว่าแบบผู้หญิงที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็จะได้เห็น part ของผมก็จะเป็นเรื่องของความครอบครัวที่จะต้องคอยโดนรับแรงกดดันจากคนที่เป็นแม่ เพราะว่าพอเราอยู่ในครอบครัวที่มีเงินมหาศาลมีชื่อเสียงมีหน้าตาในสังคมอะไรเงี้ยมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ตัวภูผาเนี่ยจะต้องต่อสู้กับมันให้ได้ เพื่อขึ้นรับตำแหน่งในการเป็น CEO ของบริษัทคนต่อไปอะไรเงี้ย
ตาชแน่นอน
ทางช่องวันเนี่ยสามคำ
ฝากด้วยนะคะ My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ตอน Cinderella ค่ะ ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ นอกจากความสนุกเพลิดเพลินแล้ว ทุกคนก็ยังจะได้เห็นซีนที่หนูว่ามัน Amazing มาก ๆ เลยนะ ทุกคนต้องรอดูพี่ลูกเกดกับพี่แบงค์ฟาดกันนะคะ หนูชอบมาก ๆ เลยซีนนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนไปติดตามค่ะ จะได้เห็นความเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ครับผม
นอกจากความเข้มข้นของเรื่องนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะคะว่าเรื่องต่อๆไปของเจ้าหญิงสโนไวท์เจ้าหญิง Sleepy Beauty เนี่ยต้องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ